สวัสดีครับ
ครับ
คุณกำลังชม VASTStudioO และอยู่กับผมนะครับผมมี Happy Everyday ฮะวันนี้ผมมาอยู่กับพวกน้องๆวี
วี
double nine
ดับเบิลนาย
ใช่ครับผมอยู่กับ V Double Nine นะฮะน้องๆของพวกเราเองนะฮะก็วันนี้เราวางแผนนะที่จะแกล้งนัทวิทย์ครับผม เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเขาได้แกล้งผมในสตูครับโดยการเอาไอ้น้ำเออถังน้ำแข็ง
แข็งแข็งแข็ง อ่า
มาลาดตัวผมนะครับช่วงตอนนั้นนะผมกำลังอัดรายการแข่งกับศึกดอยคำนะฮะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะกล้ามาสาดในสตูดิโอเลยครับซึ่งผมไม่กล้าครับผมกลัวไฟช็อตนะฮะผมก็
แล้วแล้วสุดท้ายใครเก็บ
นะกูไง <laughs> ก็แผนการของเรานะก็จะให้น้อง V Double Nine นะฮะจับล็อกนัดแล้วก็มัดเอ่อมัดติดกับเก้าอี้อ่า
จัดหนักเลยจัดไป
มัดติดเก้าอี้นะเออ
ไปหนักระวังระวังเราทำเราแสบ
นะครับแล้วก็ อ่าแล้วเราจะขีดเขียนอะไรศาสตร์อะไรใส่นัทวิทย์รอติดตามดูนะครับผมสำหรับตอนนี้เตรียมตัวครับผม เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไอ้กล้องหลบนิดนึงหลบนิดนึงเออหลบประมาณนี้เออระวังระวัง
อ่ะพี่ไปไหนมา
ไหนมาครับ
ไปไหนมา
ข้าวมาดิ แปลกๆนะพวกมึง
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
ฮะอร่อยดิแปลกๆนะพวกมึง
แปลกใครแปลก
ฮะ เหรอ
เออนัด
อ๋อเป็นอย่างนี้ฮะ
นัดนัดนัด วันนี้น้องเขาบอกว่าเขาจะถ่ายรายการว่ะ
ฮะ อ๋อถ่ายรายการใช่ไหม
เออเปิดตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ
เอาพี่นั่งเลยมา
งั้นก็ เดี๋ยวจัด จัดเอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้มา
เออเอาเก้าอี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้เรียงเนี้ยทั้งหมดเลย
เราไอ้ต้นเล็กไอ้ต้นอยู่ด้านนอก
ไอ้ต้นอยู่ในห้องน้ำต้นอยู่ในห้องน้ำ
เออมาเฮ้ย
โอเค งั้นเออให้นัดนั่งข้างหน้านี่แหละ
สวัสดีครับสวัสดี
ทำไมไม่ไม่
เดี๋ยวพูดเลยสวัสดีครับพวกเราเวอะไรวะ
สวัสดีครับ เบิ้ล
ได้
เฮ้ยอะไรวะ ว่าแล้ว ว่าแล้วเดี๋ยวก่อน
นี่ไม่นี่ไม่ใช่คลิปเดวันนายเว้ยนี่เป็นคลิป VASTStudioO
อ้าว
ได้ข่าวว่ามึงแกล้งกูในสตูเหรอ
เฮ้ยไม่ได้แกล้งพี่
ไม่ได้เฮ้ยจับมือไว้อ่ะช่วยกันยกออกมาแล้ว
ไปเร็ว
อ่ะยกกล้องออกมา
โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไป
ไป
โอ้ย
ยกยก
ล้มหัว โอ้โห
ยกออกมา
โอ้โห
ออกไปแล้วกลับมาไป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 
นี่
เมคเลยเมคเลยเพื่อนๆเมคเลย
เฮ้ย เฮ้ยเอามันหันหน้ามาทางนี้ดิ
ไอ้เฟิร์สเชือกหลุดเฟิร์สเชือกหลุด
เร็วเร็ว
เฮ้ยไปได้เหรอ
กล้องกล้องกล้อง กล้อง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่าอ่า
ไปเล่นเออ
ไอ้เท่ไอ้เท่
ไอ้เฮ้ไอ้ใหญ่มึงมาอยู่ตรงนี้ดิ
ไอ้เท่ มันคือในนั้นคืออะไร
ฮะมันคืออะไร ไม่ออกเฮ้ยเปิดดิ มันคือน้ำแข็งในตำนาน
มึงไปซื้อกันตอนไหนเนี่ย
อย่ายุ่งได้ปะ
ถอดหมวกกันไหมถอดหมวกกันไหม
โอ้โห
เออมองมองเออ
โอ้
โอ้ไม่รอเดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่รอ
ไม่หล่อใช่ไหม
กูนี่ขาวในทันทีเลย
หาหน้าด้วยหาหน้าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊
มานี่มานี่มานี่
อ่า
ผมเขียนให้
อ่าเขียนโน้ตเขียนโน้ต
อื้อหือพวกมึงนี่สุ่มหัวกัน
น่ารักต้อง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 มีเขียนหนวดเขียนหนวด
อื้อหือมึงสุ่มหัวกัน
น่ารัก
พวกมึงสุ่มหัวกันทำอะไรกูเนี่ย
ฮะ
โอ้โห
อยู่นิ่งๆสิ
แกล้งไงแกล้งไงแกล้งไงอืม
อื้อหือ
ทำสตูดิโอพังเหรอ
นี่ต้องแกอย่างงี้ต้องแกอย่างงี้
แป้งให้หน่อย อืม
แป๊กแป๊กต้องแกอย่างงี้ต้องแกอย่างงี้
เออมึงเอา เอาเต็มที่เลยเอาที่มึงสบายใจ
อ่าอ่า
โอ้ย
โอเคโอเคโอเค
ต้องแกอย่างงี้
ครับ
ไปเติมน้ำมา
ได้เลยครับเอาน้ำอีกเหรอพี่
ลูกพี่
อยู่เฉยๆสิโอ้โห
ไป เดี๋ยวก่อน
อ่า
พวกมึงนี่แม่งไอ้เหี้ย
อยู่เฉย
ขาวไอ้นัทแก่
แล้วกับผมนะครับ
ทำไมขาวผมนะครับนัทวิทย์
ขึ้นเยอะ แก่ขึ้นเยอะเลยไอ้เหี้ย
งอกขึ้นเลยเนี่ยโอ้แก่เร็วจังเลย
กูแม่ง กูแม่งเหมือนปลาชุบแป้งทอดไงไม่รู้อ่ะ
อ่าปลาจะไปทอดเหรอ
เออ
เดี๋ยวมึงโดนจุ่มน้ำมันแน่สัตว์
ไปไหน
นี่คือนัทวิทย์นะครับกูยังไม่อาบน้ำกูยังไม่อยากอาบน้ำ
ครับผม เอามาเด้เอามาเด้
อยู่เฉยๆจับดิจับเจอก็จับดิ
อีก ใจเย็น
โอ้เหนียวโอ้โห
จับไว้แล้วก็
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตอนนั้นมึงก็หางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนนั้นเป็นถังสีเขียวเย็นๆหนึ่งเลย
อ๋อกูเอาหางสีน้ำเงินเพราะกูชอบนะ
เออชอบเหรอ
อันนี้กูแถมแป้งด้วย
สาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป้งแป้ง
แป้งแคร์แป้งแคร์กูแคร์ทุกมึงทุกวินาทีเว้ย
แป้งแคร์ อ๋อเหรอ
อ่าพร้อมยัง
พร้อมยัง
กล้องพร้อมยัง
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ฮะพร้อมดิ
สาม
อ้าวทุกคนจับแขนจับขามัน
เออเฮ้ยจับดิจับ
จับแขนจับขามันจับแขนจับขามัน
เฮ้ยเท้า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 
แล้วแขนขึ้นมาช่วยเลย
ไอ้ต้นไอ้ต้น
เฮ้ยอย่าอย่า
เอาจับขามันดิ
เฮ้ยมันต้องมีคนเฮ้ยกูขอร้องนี่อย่าเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอย่า
สามสอง
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไหนไปไหน ยังยังยัง
ยอดคนเย็นมาแล้วเนี่ย
ไปทำอะไร
โอ้โห
ขนาดกูยืนตรงนี้กูยังเย็น
มึงเข้าใจความรู้สึกกูหรือยัง
มันมีกลิ่นแป้งเข้าปากกูด้วยว่ะสัตว์
กูก็ประมาณนี้แหละไอ้สัตว์แต่กูแค่ไม่มีแป้ง
ยอดคนเย็น
เอาเหรอไอ้เหี้ย
เออ
กูจำได้เหมือนพวกมึงนี่สัตว์สวัสดีครับผมนัทวิทย์นะครับ ไอ้ต้นมึงมานี่ดิ
เออโอ้ยมันเหลือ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 
อาทวิตไปแล้วครับผม หมดแล้วพี่
เดี๋ยวก่อนขอถามก่อนใครเป็นคนต้นคิด
นี่ครับผมป่าใหญ่นะครับป่าใหญ่
นี่ ป๋าใหญ่ครับผม
ป่าใหญ่ครับผม
ผู้หน่วยการไง
มีอะไรมีอะไรอย่าบอกไหมครับ
เออมีอะไรจะบอกไหมครับ
ไม่มีละ ไม่มีละ
สำหรับคลิปนี้นะครับเอ้ยเอ้ยปิดปิดปิดรายการให้หน่อยปิดรายการให้หน่อย
หนาว โอเคนะฮะถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกระทืบพี่โอมแล้วก็ฝากกระทืบพวกไอ วี ดับเบิล ไนน์ ด้วยนะครับ
เอาผม
เพราะว่าตอนนี้หนาวมากผมรู้สึกว่าอยากอาบน้ำ
อ๋อน้ำ
อาบน้ำมากๆเลยเพราะตอนนี้แม่งสภาพกู
นี่กูเป็นห่วงมึงนะเนี่ยเชื้อโรคเข้าตัวเอาแป้งมาดับเชื้อโรค
ยังกับ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มันมาแกล้งผมกับทีม วี ดับเบิล ไนน์ นะฮะก็อย่าลืมกด
ครับผม
subscribe ให้กับทีม วี ดับเบิล ไนน์ ด้วยนะฮะที่มาทำการแกล้งกูในวันนี้นะฮะ
ครับผม
ก็เป็นว่าอย่าลืมกด subscribe ให้กับ VASTStudio และก็ วี ดับเบิล ไนน์ ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ไหนสักที่นี่แหละเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
ครับ